หลังจากพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ปล่อยภาพคู่กับวิกกี้แฟนสาวนอกวงการเป็นครั้งแรกในไอจีส่วนตัวด้วยการประกาศให้แฟนๆทราบว่าทั้งคู่นั้นได้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสแล้วเรียบร้อยทำเอาแฟนๆและคนในวงการบันเทิงต่างร่วมแสดงความยินดีกันมากมายล่าสุดวิกกี้ก็ได้เปิด ไอ จี ส่วนตัวให้แฟนๆได้ติดตามเช่นเดียวกันโดยได้ลงภาพที่ไปจดทะเบียนสมรสกันเป็นภาพคู่ภาพแรกด้วยสีหน้าแห่งความสุขการเป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการซึ่งถือว่าเป็นภาพคู่ภาพแรกใน ไอ จี ของเธอพร้อมกับแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าฝากครอบครัวคณารสของเราด้วยนะคะเรียกได้ว่างานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างก็เข้ามายินดีกันถล่มทลายและสาววิกกี้นั้นก็ได้ตอบกลับแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วยและเมื่อเข้าไปส่องที่ ไอ จี ของอดีตคนรักของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์อย่างสาวเบลล่าก็พบว่ารูปคู่ใน ไอ จี หายไปเกลี้ยงแล้วไม่รู้ว่าซ่อนไว้หรือลบไปแล้วแต่เชื่อว่าทั้งคู่ยังมีความยินดีให้กันเสมอค่ะ